สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Manchester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ไม่ต้องถามจัดให้เองเคนยอมปริปากพูดถึงสถานการณ์ของเขาเกี่ยวกับการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ แฮร์รี่เคนได้เริ่มต้นการให้สัมภาษณ์ด้วยการบอกว่าผมไม่ได้รับการติดต่อและพูดคุยกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรต้นสังกัดถึงเรื่องอนาคตใดๆตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอในการขอซื้อแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษด้วยจำนวนเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ สตาร์ดังชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ที่ยังไม่ควานหาประตูไม่เจอในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษยืนยันว่าเขามีสมาธิกับสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้เท่านั้นใช่ผมสนใจกับการเล่นให้กับทีมชาติเท่านั้น และจะพาทีมทำผลงานดีที่สุดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่จะลงสนามฟัดกับเยอรมันในวันอังคารที่ สิบเก้า นี้เท่านั้นแฮร์รี่เคนกล่าวว่าขอโทษนะแต่ด้วยความสัตย์จริงตอนนี้ผมรู้สึกเพียงว่าผมมาที่นี่เพื่ออะไรแน่นอนว่าผมมาที่นี่เพื่อในนามทีมชาติอังกฤษและก็เป็นตัวแทนของคนอังกฤษทั้งประเทศและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมจะไม่สนใจเรื่องอื่นนอกจากการมีสมาธิและโฟกัสการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษอย่างเดียวเท่านั้น ผมได้มีการติดต่อและก็ได้พูดคุยกับพี่ชายของผมที่เขาเป็นเอเย่นต์ของผมด้วยเพียงครั้งเดียวตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นคือเขาได้บอกว่า กุ๊ดลักโชคดีขอให้ชัยชนะเป็นของเราขอให้พาทีมชาติอังกฤษไปตลอดรอดฝั่งเพื่อเป็นแชมเปี้ยน และหลังจากลงเล่นไปหลายเกมนะครับผมได้มีการติดต่อกับต้นสังกัดสเปอร์ครั้งเดียวแต่นั่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับข่าวลือต่างๆถึงการย้ายทีมอะไรเลยนะ ผมแค่คิดต่อไปเพื่อจะขอนักกายภาพคนหนึ่งของสโมสรตรวจร่างกายเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีและพร้อมสำหรับทุกๆเกมที่รออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นข่าวลืออะไรที่ตามอยู่นอกเหนือจากนี้นะครับผมขอยืนยันว่ามันไม่เป็นความจริงผมไม่รับข้อความขอให้โชคดีและอะไรแบบนั้นแต่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวกับสโมสรยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีเรื่องใดจากเสียงภายนอกที่รบกวนทำให้ผมเสียสมาธิกับการลงเล่นให้ทีมชาติในครั้งนี้ ผมยังมีสมาธิดีเมื่อผมอยู่ที่นี่ผมอยู่กับเด็กๆพยายามช่วยเหลือพวกเขาเป็นผู้นำในทีมผมพยายามรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นในทุกๆวันและดูว่าจะสามารถช่วยพวกเขาได้อย่างไร พวกคุณรู้ดีว่าผมมีเรื่องมากมายของตัวผมเองต้องคิดและทำอยู่แล้วและไม่มีเวลาให้ผมได้กังวลเรื่องภายนอกของทีมชาติอังกฤษและนี่คือสถานการณ์ที่ผมจะต้องอยู่ในตอนนี้ จริงอยู่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถทำประตูแรกได้ในฐานะกองหน้าให้กับทีมชาติอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้และเป็นธรรมดาที่ผู้คนทั่วไปเนี่ยจะพูดถึงคุณ พวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหาเหตุผลถึงความล้มเหลวของคุณ ว่าอะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้นและนั่นคือเคสสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ แต่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับผมยังมีสมาธิกับความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ผมยังมีความเชื่อมั่นในตัวของผมและไม่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับคนอื่นๆภายนอกถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะผมก็จะบอกว่าผมไม่ได้คิดติดตามข่าวนั้นเลยและผมก็ไม่สนใจด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเรื่องเดียวนั่นก็คือทีมชาติอังกฤษเวลานี้คุณอยู่ในโหมดทัวร์นาเมนต์แบบนี้ บางครั้งมันไม่ง่ายเลยที่ทำให้คุณจมปลักอยู่กับสิ่งอื่นๆแต่ประสบการณ์ที่ผมมีนะครับที่ผ่านมาบอกว่าผมต้องมุ่งมั่นและเต็มที่กับสิ่งที่ทำอยู่และจะไม่ต้องเสียใจเมื่อการเวลามันผ่านไปขอบคุณครับโชคดี สำหรับข่าวต่อมา สามดาวรุ่งเรือใบสีฟ้าเตรียมขึ้นชุดใหญ่และเตรียมพิสูจน์ตัวเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกมีใครบ้างไปฟังกัน กุนซือหัวเม่งนายใหญ่เรือใบสีฟ้าได้บอกใบ้เป็นนัยยะว่ามีนักเตะดาวรุ่ง สองถึงสาม คนนะครับจากรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของซิตี้ที่เพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสองฤดูกาลที่ผ่านมาเตรียมขึ้นเล่นในทีมชุดใหญ่แบบถาวรหรือจะเป็นตัวเลือกสำคัญลำดับที่สองให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เป๊ป กัวร์ดิโอลาเผยถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เลียม ดีแลปดาวเตะดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สิบแปด ปีจะอยู่กับทีมของเขาในฤดูกาลหน้า ดีแลปเนี่ยเป็นดาวซัลโวแล้วก็ทำลายสถิติในการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกระดับสองเมื่อสามารถโชว์ฟอร์มเทพแล้วก็ยิงถล่มทลายให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของซิตี้ พร้อมพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกระดับสองในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกทั้งยังสามารถยิงในเกมเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในศึกคาราบาวครับที่เจอกับบอร์นมัธด้วย แต่เมื่อมีการถามต่อว่ามีดาวรุ่งคนไหนครับที่เตรียมขึ้นสู่ทีมหลักพร้อมกับดีแลปบอสเป๊ปบอกเพียงแต่ว่าการทำให้ชื่อของดาวรุ่งมาปรากฏชื่อบนสาธารณะเป็นสิ่งที่เขาไม่ปรารถนาทำสักเท่าไหร่มันคงเป็นเรื่องที่สับสนมากกว่าจะเป็นเรื่องที่ดีและก็จะบวกต่อนักเตะดาวรุ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่ช่วยอะไรหรอกเรามีความยินดีกับสิ่งที่มาเรสกาทำไว้เขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่ธรรมดาในอนาคตเหมือนกับผมรู้สึกกับอาร์เตต้า เขาได้พัฒนาผู้เล่นอายุน้อยหลายคนที่สามารถก้าวขึ้นมาและช่วยเราได้แน่นอนครับขึ้นอยู่กับว่าดาวรุ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเลือกอยู่กับเรานานแค่ไหนและกี่คนและกี่คนที่อาจจะเลือกย้ายออกไป อีกทั้งขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราจะเซ็นสัญญาดาวรุ่งแบบเดียวกันเข้าสู่ทีมของเราได้กี่คนและตอนนี้ สองถึงสาม คนนะครับที่จะซ้อมกับเราเป็นประจำและอาจจะมีส่วนหนึ่งของทีมถึงเวลาแล้วที่เหมาะสมแต่ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายใดๆในตอนนี้จนกว่าการซื้อขายนักเตะในตลาดยังไม่สิ้นสุดลงไป และจนกว่าเราจะได้เห็นหน้าตาของผู้เล่นตัวจริงในทีมของเราว่าเราจะเหลือใครบ้างที่เราใช้งานได้บ้างสำหรับฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามนะครับจากการคาดการณ์โดยสื่อสำนักต่างๆโดยทั่วไปว่าอีกสองรายชื่อของนักเตะดาวรุ่งต่อจากดีแลบคือทอมมี่รอยนะครับและก็โคพาวเมอร์ที่เราอาจจะได้เห็นพวกเขาได้โชว์ทักษะลูกหนังบนเวทีพรีเมียร์ลีก พวกเขาทั้งสองเป็นกุญแจสำคัญที่พาทีมชุดเล็กเรือใบสีฟ้าพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกระดับสองในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยความยิ่งใหญ่ ส่วนรอยเป็นนักเตะประเภทมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งแต่มีทักษะฟุตบอลสูงเขาเกิดที่เมืองเชสเชียร์ประเทศอังกฤษเขาลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษทุกรุ่นจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี และเขาได้เปิดตัวผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ของซิตี้ไปแล้วในลีกคัพ เอฟ เอ คัพ และก็พรีเมียร์ลีก และได้ปฏิเสธการย้ายออกแบบยืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมา ในขณะที่พาวเมอร์เนี่ยเป็นดาวรุ่งจากพรีเมียร์ลีกระดับสองและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมาพาวเมอร์เกิดที่เมืองไวเทนเซอร์ประเทศอังกฤษเช่นเดียวกัน โดยเขาเนี่ยเล่นทางด้านขวาของตัวรุกสามคนหรือเป็นกองหน้าตัวรุก ที่ control และก็คอยเชื่อมเกมจังหวะการเล่นของเกม ทั้งสามรายนี้คือตัวเต็งที่จะก้าวขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และก็ยังมีผู้เล่นรายอื่นๆที่อาจจะอยู่ในข่ายด้วยกันและคงต้องรอบอสเปมนะครับ confirm อีกทีก็เท่านี้แหละครับขอบคุณมาก นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ